ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการทำ Factory Quarantine แล้วก็ Factory Isolation กันนะคะ ก็วันนี้เราได้รับเกียรติจากบริษัทพัทยาฟู้ดนะคะ ก็ให้อำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่การถ่ายทำแล้วก็มาร่วมกับแนะนำในเรื่องของการขั้นตอนสร้าง Factory Isolation ด้วยกันค่ะ ทางตัวแทนของบริษัทพัทยาฟู้ดแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับสวัสดีครับนะผมกำธร พึกยั่งยืนนะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์นะ FAI ของบริษัทพัทยาฟู้ดนะครับนะก็มาเริ่มต้นว่าเริ่มต้นเราก็ต้องนะมีกองอำนวยการนะ ที่จะต้องคอยสื่อสารนะกับ ผู้ป่วยที่อยู่ข้างในศูนย์นะครับนะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมตรงจุดต่างๆกันนะคะ ว่าเราเริ่มต้นทำ
นะครับ
Factory Isolation กันยังไงนะคะอันดับแรก
แล้วก็มีนะที่จุดวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มี เช็ค ออกซิเจนนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องวัดความดันนะที่จะต้องมี เริ่มต้นก็ต้องมี รายชื่อนะของประวัติของผู้ป่วยนะครับนะ เพื่อที่จะโหลดเข้าในระบบนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมีบัตรประจำตัวนะของผู้มาพักนะครับ นะของแต่ละคนนะเพื่อที่จะ ในแต่ละวันตอนเช้านะ ก็จะต้องเช็คนะ ความดันนะอุณหภูมิ แล้วก็ออกซิเจนนะให้บันทึกนะเป็นประจำวันเลยนะเราจะได้เป็นประวัตินะแต่ละวันนะ ในข้างในผู้ป่วยก็จะมี ตัวสแกนนะแต่ละคนนะในการสแกนทุกเช้านะ
คนที่เมื่อพบผลติดเชื้อแล้วต้องมากักตัวใน AI นะคะ ก็คือเราจะต้องมีการลงทะเบียน มีการคัดกรอง มีการวัดไข้ มีการจับออกซิเจน sat มีการวัดความดันก่อนที่จะเข้าไป ถ้ากลุ่มไหนที่มีอาการเราจะให้รอตรงจุดที่นั่งคอยก่อน เพื่อที่จะประสานกับโรงพยาบาลตามสิทธิประกันสังคม แล้วก็โรงพยาบาลนั้นก็จะต้องรับไปรักษาตามขั้นตอนต่อไป สาเหตุที่ต้องมีกล้องวงจรปิดข้างใน เพราะว่า กลุ่มผู้กักตัวข้างในเป็นกลุ่มที่ติดเชื้อ ฉะนั้นคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเป็นกลุ่มคนปกติ ฉะนั้นจะไม่เข้าไปปะปนหรือสัมผัสกับคนข้างใน นอกจากว่าจำเป็นจริงๆถึงจะเข้าไป ในการเข้าไปก็ต้องใส่ชุด PPE ด้วยนะคะ
ข้างในคนเป็นยังไงบ้างครับ วันนี้มีตำรวจคนเข้าหรือยัง
ตอนนี้ด้านในระบบ นะครับก็มี การระบายอากาศที่ดีนะครับ แล้วก็ การจัดที่นอนที่เรียบร้อยนะครับช่วงนี้นะครับ
เมื่อกี้เราดูโซนสีเขียวกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนสีเหลืองกันนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่เปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับผู้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนสีเหลืองนะคะ ก็คือสำหรับพยาบาลเข้ามาเปลี่ยนชุด PPE นะคะ หรือคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือผู้กักตัวข้างใน หรืออาจจะเป็นช่างที่เข้าไปซ่อมไฟหรือซ่อม ไฟฟ้าข้างในเวลาเกิดเหตุไฟฟ้าขัดข้อง ฉะนั้นตรงนี้จะโซนสีเหลืองจะเป็นจุดที่ให้คนที่ปกติอะค่ะสามารถเปลี่ยนชุด PPE ได้ก่อนเข้าไปในโซนสีแดงกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมีแอลกอฮอล์มีชุดอุปกรณ์ป้องกันตัวนะคะ แล้วก็มีหน้ากากแล้วก็มีหมวกนะคะที่เตรียมไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเวลาเข้ามาเราก็จะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็จะทิ้งในขยะ ติดเชื้อด้านหลังนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นในการดูแลนะคะ ข้างในนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนสีแดงกันเลยค่ะ ที่โหลดคนนะคะ ก็คือให้คนที่ติดเชื้อเข้ามาในโซนนี้ก่อน เพื่อที่จะแนะนำว่าข้อปฏิบัติเวลาอยู่ในห้องในสถานที่กักตัวเนี่ยมีทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี ตรงนี้ก่อนนะคะ ที่เป็นโซนพื้นที่สีแดงก่อนเข้าไปข้างในนะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะมีเบอร์ฉุกเฉินไว้แปะไว้ให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าผู้ที่กักตัวข้างในมีอาการก็จะเข้ามานั่งพักตรงนี้ติดต่อสื่อสารได้อีกทางหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ เพื่อที่จะมา ลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะการโหลดครั้งแรกนะมาลงทะเบียนตรงนี้นะจะมีพยาบาลนะมาคัดกรองนะเรื่องของการวัดอุณหภูมินะเช็คซักประวัติมีไข้ไหมนะครับแล้วก็ค่าออกซิเจนเป็นยังไงนะก่อนที่จะโหลดเข้าไปข้างในได้นะครับ จะมีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ พอคัดกรองตรงนี้ปุ๊บนะ พยาบาลอนุญาตแล้วก็จะเข้าไปในโซนสีแดง บริเวณที่นี่ก็จะเป็นโรงอาหารนะสำหรับผู้ป่วยนะรับประทานอาหารก็รับในโรงอาหารนี้ สำหรับที่พักนะ ก็จะมีเครื่องสแกนค่าบัตรนะจะได้รับว่า ผู้ป่วยอยู่ครบไหมนะครับมีใคร
ก่อนแต่ต้องเช็คอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิกับตัวฮะ
เช็คอุณหภูมิ
ครับ
เครื่องเช็คอุณหภูมิ
ออกซิเจนตรงนี้
ครับ แล้วก็ได้ต่อ
นี่คือที่ไม่มี
นะครับ ที่เข้าไปตรงนี้จะมีผังนะผังที่นอน นะครับว่าใครจะ อยู่ตรงไหนตรงไหน แต่จุดตรงนี้จะเป็นจุดที่พักที่นอนนะสำหรับผู้ป่วยนะ ที่นี่จะจุได้ประมาณ200คนนะมีทั้งหมด200เตียงนะฮะก็จะมีหมอนผ้าห่มนะ มุ้งนะมาบริการให้นะแล้วก็จะมีจุด น้ำดื่มนะจุดน้ำดื่มแล้วก็มีไมค์นะไว้สื่อสารนะ กับศูนย์อำนวยการได้นะครับกรณีมีอะไรที่ติดขัดนะต้องการยาหรือไม่สบายนะเป็นไข้นะขอยานะก็สามารถจะสื่อสารกันได้นะ นี่ก็จะมีพัดลมนะดูดอากาศนะจะให้อากาศมันโปร่งนะครับ
สามารถข้างนอก
นะมีระเบียบนะของการอยู่ที่นี่ว่าเป็นยังไงนะจะมีป้ายติดแล้วก็ทั้งสองภาษาภาษาไทยแล้วก็ภาษาพม่า นะหรือต่างชาติอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ
เริ่มครับ
ก็การที่เราทำสถานที่กักตัวในสถานประกอบการนะคะ การมีเตียง มีอุปกรณ์เครื่องนอนของใช้ที่จำเป็นเนี่ย การวางเตียงก็สำคัญนะคะ การวางระยะห่างก็อยู่ประมาณ 1 เมตร ซ้าย 1 เมตร ขวา 1 เมตร ในกรณีที่เป็นผู้ติดเชื้อนะคะ ส่วนคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จะมีการวางเตียงอีกแบบหนึ่งต้องมีฉากกั้นหรือจะเป็นกรุ๊ปเพื่อในการบริหารจัดการจะได้ดูได้ว่ากลุ่มไหนเราดูแลอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วเวลาเราจะเข้ามาในนี้ในกรณีที่เป็นคนปกติหรือเป็นเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้ามาในสถานที่กักตัวเนี่ยเราจะต้องใส่ชุด PPE ประมาณนี้นะคะ ก็คือจะต้องมี หมวกมีหน้ากาก แล้วก็มี face shield แล้วก็มีชุดผ้าตัวเสื้อนะคะกันเปื้อนนะคะ แล้วก็รวมทั้งถุงมือนะคะ แล้วก็รองเท้านะคะรองเท้าบูทแล้วก็รองเท้า cover นะคะ การแต่งตัวอย่างนี้จะเป็นการ safety ป้องกันนะคะ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่จากโซนสีเขียวเข้ามาโซนสีแดงนะคะ แล้วก็ ในสถานที่กักตัวของที่นี่นะคะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นจุดคัดกรอง หรือคนที่จะมาเก็บขยะติดเชื้อนะคะ ก็จะต้องแต่งตัวประมาณนี้นะคะ ก่อนที่จะเข้ามาในโซนสีแดงนะคะ
นะจุดพื้นที่ตรงนี้เราจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะสาธารณูปโภคให้กับ ผู้ป่วยนะครับและจุดตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะใช้สำหรับซักผ้านะของผู้ป่วยแล้วก็ล้างจานนะครับนะล้างถ้วยล้างชามนะจะมีอยู่ตรงนี้นะพร้อมกันนี้ก็จะมีราวตากผ้าให้นะครับ อำนวยความสะดวกให้ในการ ซักผ้าในแต่ละวันนะครับ จะเป็นราวตากผ้าลักษณะนี้นะครับ
ตัวในสถานประกอบการนะคะ Factory Isolation สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพื้นที่อาบน้ำแล้วก็พื้นที่ห้องน้ำนะคะ ซึ่งทางโรงงานก็จะแบ่งออกเป็น2โซนคือห้องอาบน้ำชายนะคะ ด้านโน้นแล้วก็ห้องอาบน้ำหญิงนะคะ ที่สำคัญนะคะก็คือจุดทิ้งขยะติดเชื้อนะคะสถานที่กักตัวในสถานประกอบการที่ผู้กักตัวเป็นผู้ติดเชื้อนะคะ เราจะถือว่าขยะทุกอย่างเป็นขยะติดเชื้อ ฉะนั้นเราจะต้องมีจุดวางถังขยะสีแดงนะคะ แล้วก็ติดต่อให้เทศบาลนะคะ หรือบริษัทที่รับจ้างเก็บขยะนะคะ มาเก็บนะคะ นี่ก็จะเป็นจุดทิ้งนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็ควรจะวางไว้ใกล้กับประตูที่ทางผู้เก็บขยะสามารถเข้ามาได้โดยที่ไม่ต้องเข้ามาในโซนสีแดงนะคะ แล้วก็อาจจะทำเป็นประตูหน้าต่างสำหรับ เวลามาเก็บก็เปิดเอา แล้วก็ยกถังออกไปได้ง่ายสะดวกนะคะ แบบนี้นะคะ
สัญญาณจะไปดังอยู่ข้างนอก นะครับ อันนี้จะเป็นสวิตช์ฉุกเฉิน เวลามีความเหตุฉุกเฉินก็สามารถกดสวิตช์ตรงนี้ได้ สัญญาณตรงนี้ก็จะไปดังที่กองอำนวยการครับ
ระบบที่สำคัญคือระบบความปลอดภัยในเรื่องของ safety นะคะ ก็จะมีถังดับเพลิงด้วย แล้วก็มีจุดแจ้งสัญญาณเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวจะให้ทางเจ้าหน้าที่สาธิตวิธีการใช้นะคะ ว่าเวลาเกิดเหตุทำยังไง
ครับก็เราก็ใช้วิธีการหมุนนะครับ ครับ ที่เอาไว้ฉีดใช้ไปในโรงงานนะครับ
สาธิตเลยเวลาใช้
ก็มีการ กดนะครับดึงกดสายครับ
กดวาล์ว โอเควางเลยค่ะ
แล้วก็ไปใช้ในโรงงานครับ
ก็ในการบริหารจัดการนะคะ ทางสถานที่กักตัวในสถานประกอบการเนี่ยเขาก็จะมี แบ่งผู้รับผิดชอบเป็นแต่ละส่วนให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ตัวแทนพัทยาฟู้ดนะคะ บอกนิดนึงว่าเราจัดการบริหารจัดการในการดูแลสถานที่กักตัวกันยังไง
ครับ ในการบริหารจัดการศูนย์ FAI นะฮะเราก็ แบ่งการดูแลเป็นตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะมีกะกลางวันและกะกลางคืนในแต่ละกะเนี่ยจะประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการศูนย์ นะครับ แล้วก็ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์นะนอกนั้นจะมีฝ่ายการพยาบาล นะฝ่ายความปลอดภัย นะแล้วก็ฝ่ายทางด้านสาธารณูปโภคนะฮะแล้วก็ฝ่ายประสานงานราชการนะที่เราจะต้อง ทำบันทึกส่งข้อมูลให้ทางสสจ.ประจำวันนะครับ ระบบบำบัดเราจะเป็นถังพักนะครับจะมีถังพักรวม2ถัง นะฮะแล้วก็เป็นระบบ septic นะฮะแล้วก็จะมี treat คลอรีนนะเรา treat คลอรีนด้วยระบบ auto feed คลอรีนนะเพื่อจะได้คลอรีนประมาณสัก 0.5 ppm นะฮะก่อนที่จะปล่อย นะครับ
อุปสรรคอะไรที่เราเจอในระลอกแรกบ้างไหมคะ อยากให้เล่านิดนึง
ระลอกแรกเนี่ย ผู้ป่วยส่วนใหญ่นะฮะก็จะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีโรคร่วมไม่มีอาการนะฮะการจัดการสำหรับFAI ในครั้งแรกในช่วงเดือนมกราคมค่อนข้างที่จะราบรื่นนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะเช่นเรื่องของการประสานงานในเรื่องของการ ขนย้ายขยะติดเชื้อนะที่ อาจจะต้องมี รอบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็อาจจะมีหลายๆสถานที่ใช้บริการในการขนส่งขยะติดเชื้อแต่เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ โดยความเข้าใจของผู้ที่เข้าพักผู้ที่เข้ามากักแยกนะฮะก็ผู้ป่วยเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับทาง ทีมงานที่ดูแลเป็นอย่างดีนะครับโดยรวมก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ครั้งนี้ก็ เข้าใจว่าผู้ป่วยที่จะเข้ามาพักเนี่ย น่าจะ มีอาการนะน่าจะมีอาการ บ้างนะฮะอาจจะเป็นระดับที่ไม่ได้รุนแรงนะฮะแต่ว่าคงต้องมีการเตรียมการไว้พอสมควรนะครับเรื่องของ เวชภัณฑ์เบื้องต้นนะครับอันนี้คงต้องได้ประสานกับทางโรงพยาบาลคู่สัญญาโรงพยาบาลคู่ขนานที่จะมาช่วยดูแลเรานะครับ
ก็กรณีเกิดเหตุการณ์ที่อย่างเรามีมาตรการในการวัดอยู่แล้วใช่ไหมครับออกซิเจน sat หรือว่าเรื่องของตัวความดันอะไรเงี้ยถ้ามันเกินค่าวิกฤตเราก็จะเล็กกับโรงพยาบาลคู่สัญญา ซึ่งเราก็มีฮอตไลน์ประสานงานกันอยู่แล้วครับก็คิดว่าไม่น่าห่วงอะไรตรงนี้
มีความมั่นใจแค่ไหนคะในการที่ทำรอบนี้จะดูแลผู้ที่นอนใน FAI ได้
ถ้าถามว่าใจผมบอก100%เพราะว่าเรามีประสบการณ์มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ครั้งที่ผ่านมาอย่างที่พี่เดชบอกก็คือเรามีปัญหาว่าเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วรอบนี้เรามีประสบการณ์แล้ว เราคิดว่ารอบนี้เราไม่น่ามีปัญหาอะไร
ก็ถ้าถามว่ารู้สึกไงก็รู้สึก ตอนแรกก็รู้สึกยินดีนะที่จะให้บริการนะกับผู้ป่วยนะที่ยังพักคอยอยู่นะเราก็นะถือว่าจิตอาสานะจะช่วยนะในการพักตัวที่นี่นะครับ ส่วนอุปสรรคก็คิดว่าก็น่าจะมีเพราะว่าครั้งนี้อาจจะไม่ ก็จะต่างจากครั้งก่อนนะอาจจะมีผู้ป่วยที่ แสดงอาการนะและเราก็ต้องรับมือในเรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของ พยาบาลนะที่จะต้องคอยเตรียมการนะฮะ24 ชั่วโมงนะเพื่อที่จะ ให้บริการกับผู้ป่วยนะเราจะทำอย่างเต็มที่ครับ